โอ้เดี๋ยวผมจะไปแตะนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ถ้าถึงนี่ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ <laughs> ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า <laughs> ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าโอ้โหสวัสดีครับผมเพชรคนเล่นว่าวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่นว่าวตอนฝนจะตกครับผม นี่ครับลมแรงมากนะเพิ่งทำเสร็จครับผมว่าวก้านมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผมลมแรงมากครับผม ดูครับผมเป็นลมฝนนะครับโอ้ฝนใหญ่มาแล้วครับผม ไม่รู้จะทันไม่ทันครับผมนี่ โอ้มาแล้วครับผมนุ่น อ่ะนี่ครับผมเป็นว่าวขนาด70 เซนนะครับนี่ประมาณ70 เซนครับผมเป็นว่าวก้านมะพร้าวนะเพิ่งทำเสร็จครับผม อากาศฝนนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับผม แต่ที่แน่ลมแรงมากนะครับลมฝนครับผม ลมกระโชกแรงมากนะครับ ว่าวก้านมะพร้าวไม่รู้ว่าจะพังไม่พังครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ขึ้นไม่ขึ้นพังไม่พังครับผมอ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวทำการมัด สายอกก่อนนะครับมัดเชือกติดกับสายอกก่อนครับผม อ่ะนี่ครับผม โอ้ ลมแรงมากครับผมเป็นลมกระโชกนะครับ ลมฝนกระโชกแรงครับผม โอ้ปีกจะหักแล้วนะครับนี่โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับขึ้นไม่ขึ้นครับผม อ่ะ ปล่อยแบบง่ายๆเลยครับผม มาลุ้นกันนะครับนี่ ใช้เท้าเหยียบไว้เลยครับผมอ่ะ ปล่อยเชือกประมาณอู้ฝาร้องมาแล้วครับผมอ่ะ นี่ครับผมขึ้นไม่ขึ้นครับผม อ่ะขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นง่ายมากครับผมแต่ลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากครับผม โอ้เสียงฟ้าร้องมาแล้วครับผมโอ้ โอ้ สู้ลมดีมากครับผม ลมแรงนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับว่าวก้านมะพร้าวอันนี้แค่มาทดสอบนะครับ ปีกมันจะหักครับผม โอ้ นี่ครับผม ลงแล้ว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  ลมกระโชกนะครับอยู่ใกล้ต้นไม้ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว <laughs> อ่ะ นี่นะครับ อ่ะไปเลย นี่นะครับ ลมกระโชกนะครับ แรงมากครับผม ขึ้นสูงมากเลยนะครับ ขึ้นสูงมากครับนี่ลงอีกแล้ว ลมมัน กระโชกครับผมลมมันกระโชกมันย้อนด้วยนะครับ ปั่นป่วนไปหมดครับผม อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ ปีกจะหักไม่หักครับผม เล่นง่ายครับผมเล่นง่าย เล่นง่ายแต่เล่นยากอยู่นะครับลมมันแรงครับผม เล่นง่ายแต่เล่นยากอยู่นะครับ ขึ้นแล้วครับผมดูปีกครับผม ปีกโอ้โหแอดมากครับผม อ่ะ นะครับ ปล่อยเชือกประมาณสัก 3-4 เมตรนะครับนี่ 3-4 เมตรครับผมจุฬานี่จะกินลมเบาหน่อยนะครับถ้าแบบลมนิ่งๆแบบ เงียบๆนี่อู้จะขึ้นดีมากครับผม นี่ลมมันแรงลมมันกระโชกนะครับ อ่ะนี่ครับผมปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับนี่ ให้ดูครับผม ปล่อยเชือกประมาณ 3-4 เมตรก็เล่นได้แล้วนะครับ ประหยัดเชือกด้วยครับผม 3-4 เมตร <laughs> นี่ครับผม 3-4 เมตร 5 เมตรก็ถือว่ายาวแล้วนะครับถ้าลมแรงอย่างนี้ นี่ครับโอ้ ดูปีกแอ่นมากครับผม เพิ่งทำเสร็จก็มาลองเลยนะครับ แต่ลมแรงไปหน่อยครับผม โอ้โห ลมแรงอย่างนี้น่าจะเอา2ห้องมาปล่อยนะครับนี่ น่าจะขึ้นดีอยู่ครับผม2ห้องอันนี้จุฬานะครับ จุฬามันกินลมเบานะครับ กำลังสู้ลมอยู่นะครับนี่อ่ะ ลองดึงมาดู มันจะถึงมือหรือเปล่าผมลมแรงขนาดนี้อ่ะมาลุ้นกันนะครับ ถึงมือหรือเปล่าครับผม ลมแรงแล้วก็โชคด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยดูครับผมดูปีก ปีกแอ่นมากครับผม อ่ะนี่ครับโอ้ยังถือว่าเล่นง่ายอยู่นะครับนี่ นี่ครับผม โอ้ขึ้นดีอยู่นะครับตัวนี้ แต่ลมแรงไปหน่อยนะครับ โอ้นี่ครับผมมาแล้วครับผมฝนใหญ่ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมสั้นๆนะครับเดี๋ยวลมฝนอย่างนี้ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเดี๋ยวเอาว่าวสนูมาปล่อยครับผม ว่าวสนูสัก100 เซนสัก120 เซนนะครับมาปล่อย ประมาณไม่เยอะหรอกครับผมสัก เชือกสัก 3-4 เมตร 5 เมตรก็สนูก็ลั่นแล้วครับผม อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับ ปล่อยเชือกไม่เยอะครับผม นี่ครับ สัก 3-4 เมตร3-4 เมตรครับผมไม่ถึง5 เมตรนะครับ ก็เล่นได้แล้วครับผม โอ้ ดันลมดีครับผมตัวนี้ โอ้ดูครับผมดู <laughs> ฝนมาแล้วครับผมฝนใหญ่มาแล้ว โอ้ขึ้นสวยมากครับผม ขึ้นสวยมากครับผมดู ดันลมโคตรดีเลยครับผมตัวนี้ <laughs> ปล่อยเชือกประมาณ 3-4 เมตรนะครับเล่นได้ครับผม แต่ลมมันแรงไปหน่อยนะครับ โอ้เดี๋ยวผมจะไปแตะนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ถ้าถึงนี่ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ <laughs> ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า <laughs> ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าโอ้โห สู้ลมครับผมหรือเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ นี่ครับผม สู้ลม ปีกแอนมากครับผม จะลงไม่ลงครับผมลงไม่ลงเอ้ยมา อ่ะนี่ครับผม อ่ะพอแล้วครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไว้เล่นลมเบาสวยๆให้ดูครับผมอันนี้มันแรงไปนะครับ มันเกินความสามารถของว่าวตัวนี้แล้วครับผมเดี๋ยวปีกจะหักเอานะครับ อ่ะนี่ครับผมลงไปแล้วนะครับ อ่ะนี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เป็นว่าวจุฬาขนาด70เซนนะครับประมาณ70กว่าเซนครับผม มาเล่นให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ อากาศครึ้มฝนตกฟ้าร้องแล้วผม ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลมมันแรงเกินไปครับผมตัวนี้มันอาจจะรับลมไม่ค่อยได้นะครับ ลมแรงเกินครับผม นี่มีรอยขาดนิดนึงครับผม นี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับจุฬา70เซนครับผม